สวัสดีครับวันนี้มาป้ากันแหมกำหนึ่ง อี พี ที่อย่างโม่เดี๋ยวไปพอเอาคนเดียวครับวันนี้อยู่ย่าเมนูอย่างมาติดตามครับ วันนี้ผมจะบอก นี่คือสิ่งแรกที่เขาจะทำคือ นี่เลยครับเมื่อกี้จ้างรถไถมานะ ปั่นหนึ่ง ได้ไหมนี่จ้างรถไถมานะครับ เดี๋ยวเขาจะ ขนนี่ไปไว้หลังก่อนนะครับเดี๋ยวเขาจะมาป้ากันครับ นี่คือสถานที่ที่เขาจะทำต้องกินกันนะครับ นี่คือเฟียงครับ เดี๋ยวลูกแหนมา นี่คือปี๊บครับ ทุกคนพอจะเดาออกว่าวันนี้ผมจะย่ำเมนูอย่าง เดี๋ยวเรามาติดตามกันเลยครับเอามาเตรียมสถานที่นะครับหลังแรกเขาต้องโคตรนี่ให้เป็นหลุมครับ โคตรนี่ให้เป็นหลุมก่อน ให้เป็นหลุมสี่เหลี่ยมครับหมอกปี๊บลงได้ครับ นี่สวยงามเลยครับเนี่ยโอ้โหหลุมนี่เคยย่ำมาหลอบแล้วครับมันพิษผ่านครับลองนี่ลองแก้มือ เนี่ยเป็นขุม เพื่อเขาจะเอาไก่เอาอย่างใส่ในนี้นะครับ ครับเดี๋ยวเขามาพอตอนต่อไปครับ นี่ครับไก่กับมักเรียบร้อยครับไม่ได้ง่ายพอเนาะเพราะว่ามันเวลามันสั้นครับ เลยมักพอ ไก่สองตัวครับจัดไป ครับขั้นตอนต่อไป ในขวดเนี่ยใจขวดอย่างไรครับที่เป็นขวดแก้วนะครับเอาน้ำใส่ฮะเออพอประมาณให้มันเหมาะแล้วก็ เอาแต่เอาเนี่ยครับ ไก่ แน่นอนเอานี่ วางก่อนครับขออนุญาตวางก่อน มือนี่ล่างเลยครับมือล่างละอันนี้ถ้าใส่ถุงยางมันถุงมือมันจะบดสะดวกเนาะ ยัดหอยหน่อยเนาะ นี่นี่มักไก่นี่มักประมาณ หนึ่งชั่วโมงผ่านไปแล้วนะครับ แล้วเขาก็ออกมาเลย เสียบไปครับ ยัดไป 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 เนี่ย ยัดมันเป็นอีนะครับ มันจะเป็นลักษณะนี้ แล้วก็เอาก็ อีไว้มาตามมาครับตามมาเลย ตามผมมามาสถานที่เขานี่ โอ้อีกันนะ อื ไก่เขาวาง พอด้วยนะถ้ามันลิงผมมาได้นะเปิดมาแองแมงท่านนี่เรียบร้อยเด้อ ได้กินได้กลับนะครับเนาะ เอ๊ะ เดี๋ยวเขามาพอว่าเขาจะเอาปิ๊บเอาอย่างขวับเขาต้องย่างอย่างจะได้จะได้ห้องนะครับเดี๋ยวผมจะบอกเอาเอาทำ ทำการขุด ขุด สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมเส้นแล้วก็ นี่มันมีอย่างห้อน ต่อยน้อย ขอบเลยครับ ปิดไป เอาดิน ดินนี่ไม่ต้อง ดินกับดินข้างนี่เลยครับ โม่ไว้โม่ข้างนี่ไว้ ฮะบ่เฮือเพราะว่าบ่เฮือควันมันเข้าไปข้างในครับ ให้มันอบความร้อนเลย อ่าสวยงามเลยครับ เอาขุดพละเซตเซตนี้หมดแล้วนะครับแล้วก็เอาดินขุดดินมา ไว้ด้านบนนี่ครับ นี่ก็เอาไว้กันไว้กันบ่ให้มันห้อนล่ำก็ว่าได้ห้องของกับห้องเนาะ เนี่ยตามเขาตามสูตรเนาะ ต่อไปครับเอาน้ำเข้าผม ผมด้านบนนี้ อืมให้มันหมกจุ่มๆครับ เสร็จ เอาอย่างนี้เสร็จแล้วครับ แล้วก็เอาฟางเขาใส่ครับ ใส่รอบๆใส่ใส่รอบๆ ใส่รอบๆไป ให้มันได้หมดอี้แล้วนะครับ แล้วก็เขาก็จะใส่ เขาก็จะจุดไฟแล้วก็ใส่เรื่อยๆให้มันได้ประมาณสามนาทีหรือสองห้านาทีนะครับแล้วเขาก็จะ เอามาพอ นั่นก็แสดงว่าสุกละนะ เดี๋ยวรอติดตามตอนสุกไปเลยครับ